สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์นะทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับจีนเอาด้วยกับรัสเซียนะครับไม่เอาด้วยกับกลุ่มตะวันตกนะการแบ่งขั้วเลือกข้างชัดเจนขึ้นนะครับหลังผ่านไปหลายปีนะครับนับจากนะหลังการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็สงครามรัสเซียยูเครน จีนเลือกรัสเซียนะครับเป็นคู่หุ้นส่วนที่ไร้ขีดจำกัดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการเงินและทางการอาหารแน่นปึกแต่ความสัมพันธ์กับทางกลุ่มตะวันตกกับตึงเครียดงอนแง่นย่ำแย่ลงนะ ทางตะวันตกเองนะครับพยายามที่จะแยกจีนนะออกจากรัสเซียดูได้จากข่าวนะความขัดแย้งและก็วิวาทะน้อยลงนะจากหน้าข่าวต่างประเทศในช่วงสองปีมานี้นะครับเมื่อเทียบกับข่าวความขัดแย้งและความตึงเครียดระหว่างจีนและตะวันตกในช่วงก่อนโควิดและระหว่างการระบาดนะครับของโควิดก่อนหน้านั้น ตาม ความที่นะครับขาดความเคารพและก็ขาดความจริงใจนะตามที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเนี่ยได้เคยเลคเชอร์นะครับฝากบอกนะแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยไปยังประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนะครับ เป็นสิ่งที่จีนยอมรับไม่ได้นะจึงทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติมหาอำนาจทางเศรษฐกิจโลกอย่างสหรัฐและจีนเนี่ยไม่คืบหน้านะครับไม่ก้าวหน้าไปไหนเลยแม้ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับของสหรัฐเนี่ย จะบินมาเยือนจีนแล้วถึงสองครั้งนะครับภายในปีเดียว นะอย่างก็เรียกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนนะธรรมดา นะเราไม่ค่อยเห็นนะครับรัฐมนตรีนะต่างประเทศสหรัฐเนี่ยเยือนจีนสองครั้งติดๆเลยนะครับในปีเดียว อันนี้ยังไม่รวมถึงนะครับนางเจเน็ตเยเลนนะครับที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐเนี่ยบินมาเยือนจีนเลยนะครับ นะคือคือมาเยือนด้วยสาเหตุใดไม่ทราบแหละนะแต่ว่าบินมาเยือนเลยซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นนะครับนะในปีที่แล้วหรือปีนี้เนี่ยแหละครับนะเพราะสิ่งเหล่านี้นะครับ นะต้องบอกว่า นะเป็นสัญญาณนะจนมาถึงสัญญาณการเยือนต่างประเทศจีนนะเป็นครั้งแรกของประธานาธิบดีปูตินหลังเข้ารับตำแหน่งเป็นสมัยที่ห้าของเขานะครับ ภาพความสัมพันธ์ที่ปรากฏนะทางภาษากายการโอบกอดฉันมิตรฉันพี่น้องเนี่ยการต้อนรับอย่างอบอุ่นสร้างภาพบาดตาบาดใจแก่กลุ่มตะวันตกที่นำโดยสหรัฐหรือไม่แต่ล่าสุดเนี่ยทางสหรัฐก็ออกมาข่มขู่คุกคามจีนนะครับว่าจะคว่ำบาตรจีนในกรณีการค้าขายสินค้าที่ใช้ได้ในสองลักษณะแก่รัสเซียนะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ได้ขึ้นภาษีนำเข้ารถยนต์ อี วี ของจีนอย่างหนักหน่วงไปแล้วนะครับ ซึ่งชัดเจนนะครับว่าจีนเนี่ยเอาด้วยกับรัสเซีย ไม่เอาด้วยกับกลุ่มตะวันตกนะครับล่าสุดจีนเนี่ยก็ได้ปฏิเสธ การเข้าร่วมประชุมสันติภาพยูเครนนะครับในสวิตเซอร์แลนด์อีกด้วย เพราะว่ารัสเซียนะครับนะไม่ได้ เอ่อเรียกว่าถูกรับเชิญเข้าร่วมการประชุมนะทั้งๆที่เป็นคู่ขัดแย้งตรง นะครับกับทางยูเครนในสงครามแท้ๆเลยนะครับแปลกดี เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดปรากฏเป็นข่าวก็แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าจีนเนี่ยนะครับเอาด้วยกับรัสเซียนะไม่เอาด้วยกับกลุ่มตะวันตกนะไม่ว่าจะเป็นมุมมอง นะทางด้านเศรษฐกิจการเงินแล้วก็ทางการทหารนะก็เป็นคู่หุ้นส่วนนะที่ไร้ขีดจำกัดกับทางรัสเซียแน่นอนนะครับไม่เปลี่ยนแปลงตามที่เห็นนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ